สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะมาทำไข่นกกระทากินกัน ปัญหาของการตอกไข่นกกระทาเนี่ยคือตอกยากใช่ไหมแม่บี
ใช่เพราะเปลือกเหนียว
แล้ววันนี้เปลือกเหนียว
พอตอกปั๊บเนี่ย
วันนี้
ไอ้เปลือกไข่อะมันร่วงลงไปด้วย
เรามีตัวช่วยอะไรครับ
นี่ครับ
นำเหนือหน่อย
เครื่องสังกะสี
ที่ตัดไข่นกกระทาครับ
จริงเหรอ
ใช่
ไหนสาธิตเลยตัดยังไง เทน้ำมันยอดหลุมแล้วบีมทาให้ทั่วทุกหลุม พอเดี๋ยวให้เขาเอาอันนี้ที่แปรงทาน้ำมัน ทาให้ครบทุกหลุมเลยนะ แบบนั้นนั่นแหละให้ทั่วเอาคนละครึ่งเดี๋ยวแบ่งให้พี่นาวาทำมั่ง
นาวาทา
ทำเหมือนน้องอ่ะ นั่นแหละ เวลาตอกไข่
ไม่ใช่อันนั้นมีน้ำมันอยู่แล้ว
นั่นแหละทาด้วย
เวลาตอกไข่ลงไปมันจะได้ไม่ติดกระทะเด็กๆต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะกรรไกรมันคมนะ
นี่ครับ ใช้ด้านนี้ ไข่ที่เป็นตูดช่วงแหลม ใส่เข้าไปไม่ต้องสุดนะครับ กะเอา
นี่การทำงานของเขามันเหมือนกรรไกร
ตัด
อุ้ย
ครับ
โอ้ไข่อันนี้น้ำเยอะมาก
อุ้ยอ๋อรู้แล้ว
อุ้ยสวยงามอ่ะ
รู้แล้วทำไง
แล้วเราก็เท
Amazing
เทลงไป อู้
เห็นไหม
แบบนี้นะ
ขอทำ
บีมโอเค
อ้าว
คุยมันตัดไม่เข้า
เก่งมือหน่อยครับ ตัดเลย
นั่นแหละหกเอามาไงมาเท
ระวังมือโดนกระทะระวังมือโดนกระทะ
นั่น ไม่ต้อง
ระวังมือสะดุ้งโดนกระทะ สูง
มาใบที่สองครับโอ้
ตัด
นั่นแหละแบบนี้แหละแบบนี้แหละ
ไข่แตกเลย
นั่นแหละสวยงามสวยงาม
ใช่เอามือสูงสูง
อุ้ย อย่า เวลาเทอย่าสูงมากดินะวะ
ขอกลัวร้อนไง
โหแตกหมดเลย
อุ้ยน่ากินมากกว่า
นี่ นั่นแหละ
โอเคตามองไข่ด้วย
ค่อยๆใส่ไป
เฮ้ยทำไมมันแตกอีกแล้วอ่ะ ไหนบีมทำให้ไม่แตกดิ อย่าสูงมาก นี่ไม่แตกแล้วนี่ไม่แตกแล้ว โอ้โหสนุกสนานกันใหญ่
ต่อไปต้องยังไม่เปิดไฟนะ ให้ใส่กันให้เสร็จก่อน
ทำไมสีเป็นแบบเนี้ย
ไม่แตกแล้วไม่แตกแล้ว
ทำไมสีเป็นแบบเนี้ย
สีไข่ใช่ไหม
งั้นแหละบีมไม่ต้องลงลึกมากเดี๋ยวโดนไข่แดง นั่นแหละ
โอ้ โหเมซิ่งอ่ะ ง่ายเลยอ่ะทีเนี้ย
แจ๋วเลยอ้าว
โอ้
มินอย่างนั้นก็ได้จะเทออกป่ะบีม
ออก
แต่ก็ยังรอด
ประมาณนั้นแหละนาวา โอเคสวยงาม
แตก
แตกเหรอ
ยังไม่แตก
แตก
แตก
อ๋อโดนไข่แดงไปหน่อย
โอเคมาเปิดไฟกันเพราะว่าเราดับไฟก่อนเดี๋ยวเด็กๆจะร้อนเวลาทำโอเค
โอเค
ระหว่างนี้ก็รอสุกนะครับนี่เราเอาซีอิ๊วเห็ดหอมมา
ดีดี ดี
กับพริกไทยเพราะว่านาวาบอกจะกินพริกไทยด้วยตอนนี้ไข่นกกระทาของเราก็สุกแล้วครับผม
ว้า
ว้า
ว
ว
เดี๋ยวเราเอาเตาออกนะแล้วเดี๋ยวแคะกันได้แคะง่ายๆ
ไข่ดาวจิ๋ว
โอเคแคะเลยครับ บีต้องคอยจับด้วยเดี๋ยวขยื่น
อุ้ย
อุ้ยลื่นลื่น
นั่นแหละ
โอ้ยวางสวยๆวางสวย
นั่นแหละ
อู้ ง่ายเหรอ
ๆง่ายอ่ะ
ง่าย ดูดิออกเลยอ่ะ
โอ้ กระทะนี้แบบลื่นด้วยแหละ
ใช่
อุ้ยน่ากินน่า โอ้ อ้าว อุ้ยสวยงามครับทุกคน
Easy
easy มาก อุปกรณ์พร้อม น่าจะซื้อมาตั้งนานแล้วที่ตัดไข่นกกระทา
ไปแคมป์นี่ทำได้ง่าย
ใช่ใช่ใช่
ได้เนี่ยเดี๋ยวไปแคมป์เดี๋ยวเอาไปด้วย
เอาไปแคมป์ได้
ทำไข่กิน อาหารเช้า
เบรกฟาสต์
ว้าว
สวยงามครับทุกคน อ่ะแบ่งกันคนละ6ลูกครับ ใส่ซอสกินได้
พี่ลองมาเอาซอสไหม
แม่โยกให้ว่าพริกไทยอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมันฟุ้งเดี๋ยวมันฟุ้ง
ใช่ ไม่ใช่อะไรหรอก
น้องขอด้วยพี่ขอด้วย
เดี๋ยว เยอะเกินเดี๋ยวจะเผ็ด
ใช่
โอ้
ร้อนเปล่าลองดูก่อนนะร้อนเปล่า
ร้อนไหม
ร้อนไหม หายร้อนแล้วใช่ไหม เป็นไง
อร่อย
อร่อยใช่ป่ะ
เนี่ยเหยาะเพิ่มใครอยากอะไรก็เหยาะเพิ่ม
เหยาะเพิ่มเหยาะเพิ่มทำให้เค็มเหยาะเพิ่มเหยาะไอพี่นาวาด้วย โอเคทั่วละทั่วละทั่วละ
ใส่แต่อันนั้นใส่อันนี้
ไม่ใส่ให้ทั่ว
แล้วไม่ชอบอันมีวุ้น
แม่อยากกินครับสังเกตนะแม่อยากกิน
ให้เด็กๆกิน
อันมีวุ้นเหรอ
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
นี่ยังเหลืออยากกินอีกก็ไปทำใหม่
เดี๋ยวเราต้องออกไปกินข้าวกันต่อนะครับกินแค่นี้พอ
เอาไว้
ดีไหมนาวาแจ๋ววะนะ
มันเค็มปะ เค็มอ่ะ
นั้นมีพริกไทยนะบีม
เค็มปิ๋ง
ก็เทซอสออกดิ โอ้โหนาวากินเร็วมาก โอ้ นาวาสี่สามใบแล้วสี่แล้ว โอ้ยใจเย็นๆไม่ต้องรีบ บีมแบบกินแบบชิวๆนะครับ ชิมไปเรื่อยๆ แต่ว่าไข่นกกระทามันใบเล็กเนอะ
ใบเล็ก
กิน6ฟองเท่ากับกินไข่ไก่ใบหนึ่งอะปริมาณโอเคก็ประมาณนี้มารีวิวกรรไกรตัดไข่นกกระทาใช้ดีจริงแน่โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย